สวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์ครับ วันนี้ก็เจอกันสายๆฝนตกอีกแล้วนะครับ มาทุกวันฝน นี่ก็มาไกลหน่อย แถวอยุธยานะครับอยุธยานะครับ มามาส่งผู้โดยสารผู้โดยสารพอดีเขา จองรถไว้แถวนี้เขาซื้อรถ ก็สี่ร้อยกว่าบาทนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ หาซื้อโรตีกลับไปกินกลับไปกินยังไม่ไม่ไม่เจอเลยครับแต่ก่อนนี่มาทางซ้ายนี่เต็มเลยนี่ไม่มีนะครับ เลยไม่ได้รีวิวให้เพื่อนๆดูตอนผู้โดยสารเรียกนะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมยังไม่ยังไม่ได้ตั้งกล้องนะครับก็ เอาแต่ตอนกลับก็พอ อ่ะลุยครับ
อิหยัง
ไม่ได้ที่ไม่น่าพูด
ก็เคยมาว่ามันอยู่ช่วงนี้แหละ จำไม่ได้นานๆมาครับ
ก็ไอ้ขึ้นซ้ายแล้วก็วิ่งลงมาขวาเนี่ย
ครับ
ว่าอิหยังอีก
ไม่ได้
เออ อ่านตอนนั้น ไง นี่เด็ก เรียนไง
ซ้ายข้างหน้านี่
เมีย
ซ้าย
บอก
เออ แม่น
ไม่ที่มันจะเลี้ยวซ้าย ใช่
ครับ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เย็นๆ
นั่นแหละ
เออตีวังเข้าวังน้อยนี่
เลยสะพานบนมาเขา
เออ
แดงหน้า
เออเนี่ยตีใต้
โอเคครับ
สี่ร้อยสี่สิบห้า ก็ไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับก่อนหน้านี้ ผมรับผู้โดยสารจากหลักสี่นะครับ มาส่งผู้โดยสารที่โรจนะนะครับ มิเตอร์ก็ สี่ร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ เพราะว่า น่าจะเป็นลูกค้าเข้ามา ซื้อรถนะครับพอดีเขาจองรถไว้แล้วก็พาเขามานะครับ ก็ฝนตกนะครับ ถ้าฝนตกเนี่ยผมแนะนำเพื่อนๆนะครับที่ขับรถไม่ใช่แท็กซี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือเวลาขับรถเนี่ยไม่ต้องไปจี้เขานะครับเราไปของเราเรื่อยๆนะครับไม่ต้องขับไว เพราะว่าการขับรถฝนตกกับขับรถฝนไม่ตกเนี่ย มันแตกต่างกันแน่นอนแหละครับระยะเบรกครับมันระยะห่าง เบรกฝนตกมันต้องเบรกระยะไกลอยู่แล้วแต่ ฝนไม่ตกมันต้องเบรกระยะใกล้นะครับไม่ต้องไปจี้นะครับไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ส่งเสร็จผมก็จะ ตีเข้ากรุงเทพนะครับตีเข้ากรุงเทพ เพราะว่าโรจนะเนี่ยมันอยู่ตรงวงแหวนนะครับ ก็ข้างหน้านี่แหละครับเป็นทางออกเป็นกรุงเทพนะครับ ถ้าเขาวิ่งไวก็ให้เขาแซงไปเลยครับ ตกทั้งวันทั้งคืนนะครับสามสี่วันแล้วเนี่ย ฝนตกเนี่ยผมหาเงินไม่ได้นะครับแล้วมันเป็นวันหยุดอย่างเงี้ยมันก็ ก็แย่อยู่นะครับแต่ก็ถือว่าเที่ยวนี้นะครับ ช่วยได้เยอะนะครับก็สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ถามว่าขากลับยังไงล่ะครับ ขากลับก็ <laughs> รถเปล่าสิครับ <laughs> รถเปล่าครับขากลับครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ถือว่า มันก็คุ้มนะครับระยะเวลากับระยะเวลา เวลาเนี้ยแปดโมงกว่าเนี่ย แต่ถ้าเราไปวิ่งในกรุงเทพเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเราจะได้ ถึงสี่ร้อยถึงห้าร้อยไหมล่ะก็คิดง่ายๆครับ ไกลก็ไม่เป็นไรครับก็ยอมวิ่งกลับดีไม่ดีก็อาจจะฟุกก็ได้นะครับ นี่ผมตัดออกมาเมื่อกี้ทางซ้ายเนี่ย มันจะเป็นถนนสายเอเชียนะครับก็คือเส้นนครสวรรค์นี่แหละครับอยุธยานครสวรรค์นี่แหละครับบางปะอินนี่แหละ วิ่งตัดออกมานะครับเป็นสายเหนือนะครับก็ว่ากันง่ายๆครับ ตัดออกมานี่ก็แรงครับฝนตอนนี้ก็แรงอยู่นะครับ <laughs> แต่ถ้าวิ่ง ความเร็วก็แล้วแต่ครับแต่ถ้าถามว่าผมขับเนี่ย ผมผมไม่ใช้ความเร็วแล้วครับ แต่ฝนตกเนี่ยอย่างมาส่งผู้โดยสารเมื่อกี้นี่ก็ ผมใช้ความเร็วไม่ไม่ถึงร้อยนะครับ ขนาดโล่งๆผมใช้แค่แปดสิบนะครับแปดสิบถึงเก้าสิบนะครับ เก้าสิบก็ เฉพาะแซงนะครับ จะวิ่งอยู่ประมาณระยะทางประมาณนี้ครับมาพาผู้โดยสารมาผมไม่รีบไม่เสี่ยงด้วยแล้วครับ มันลื่นครับถนนนะฝนมันตก แล้วก็ทิ้งระยะห่างนี่ก็ประมาณ ประมาณสิบเมตรนะครับสิบเมตรถึงสิบสี่เมตรนู่นแหละผมผมขับ จะไม่ไม่รีบนะครับ ใครรีบก็ไปก่อนเลย <laughs> ขาเข้ากรุงเทพเนี่ยถ้าผมกลับไปผมคิดว่าผมจะจอดฝั่งตรงข้ามประตูน้ำพระอินทร์นะครับ เพราะว่า ฝั่งประตูน้ำพระอินทร์เนี่ยโรงงานเยอะเขาอาจจะเข้าไปในเมืองก็ได้หรือนั่งแท็กซี่ก็ได้ คนเขาไม่อยากต่อแท็กซี่อย่างเงี้ยครับเขาก็ เอ้ยบางคนเขาไม่อยากต่อรถเมล์เขาก็ ต่อแท็กซี่อย่างเงี้ย ผมว่าผมจะหาซื้อ โรตีนะครับ ไปกิน เพราะแถวนี้ โรตีก็โอเคนะครับโรตีอยุธยาเนี่ย ไม่รู้ยังไม่เห็นสักร้านเลยเนี่ย แซงรถพ่วงไปก่อนบัง เนี่ยครับวิสัยทัศน์การมองถนนมันจะมองไม่เห็นเลยอะถ้ารถพ่วงวิ่งเนี่ยไอน้ำมันจะออกมาเลย นี่ก็ใช้ความเร็วแปดสิบนะครับแปดสิบ แปดสิบถึงเก้าสิบนะครับ อ่าเราวิ่งอย่างเงี้ย พอถ้าไปแล้วถ้ามันเสียหลักแล้วมันเอาไม่อยู่แน่ครับ ไปครับว่าวันนี้จะเหลือเท่าไหร่นะครับแต่สองวันก่อนนี่ผมหาเงินไม่ได้นะครับ หาเงินฝนตกยากเลยนะครับแล้วมันเป็นช่วงวันหยุดด้วยมันก็เลยลักษณะว่า คนเขาไม่ออกจากบ้านนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีถึงว่าจังหวะดีวันนี้ได้มิเตอร์มาเนี่ย แต่ถ้าเหมามามันก็ไม่เกินแปดร้อยหรอกครับแต่เหมาคงไม่เหมาหรอกครับ ผู้โดยสารเขาก็คงเคยนั่งมาครับเพราะว่าเขา เคยมาดูรถแล้วครั้งหนึ่งไงถามเขา ไปครับลุยครับ
เดี๋ยวนะคะ โอเค โหอากาศอบอุ่นไปหมดแล้วเนี่ย
รถไฟฟ้าใต้ดิน เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ รับมาจากวัดนาวง ก็จะประมาณนี้แหละครับ รถมันติด แกบ่นเราก็ไม่ไปถือสาแกนะครับเพราะว่า แกไม่รู้แกไม่เห็น แล้วก็เดินไปส่งแกขึ้นบันไดเลื่อนด้วยเมื่อกี้แหละครับ ก็มา <laughs> เขาบอกว่าโชคร้ายมากนั่งรถผมมิเตอร์ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ผมก็ไม่รู้จะตอบว่าไงดีครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้พาอ้อมไปไหนแต่รถมันติด ไปครับฝนก็ แถวนี้ไม่ตกนะครับแถวนี้ไม่ตก แต่ไม่รู้ว่าข้างหน้าตกหรือเปล่ามันตก ตกช่วงหนึ่งแล้วก็หยุดช่วงหนึ่งตกช่วงหนึ่งแล้วก็หยุดช่วงหนึ่งไม่รู้ว่าช่วงไหนตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ เว้นๆกันไป วันนี้ก็เพิ่งได้ค่าเช่านะครับ จากนี้ไปถึงค่ำก็คงจะเหลืออยู่หรอก ไปลุยกันครับ